สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ตัดสินใจว่าจะตื่นมาเพื่อทำ vlog ว่าตัวเองทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน ซึ่งกิจกรรมในช่วงนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดูแลตัวเองหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกกระบวนการเลยว่า เราเนี่ยทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน ไม่อยากจะบอกเลยว่า <laughs> ตอนนี้มันกี่โมง เดี๋ยวพาไปดูเวลา บ่าย 1:30แล้ว นะ วันเวลาธรรมดาของยูทูบเบอร์อย่างเรามันก็ตื่นอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวขอไปจัดการตัวเองก่อน ตอนนี้ก็หน้ามันแผลบอย่างที่เห็นนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นจริงๆ และนี่คือชุดนอน การแต่งตัวของชุดนอนของเรามันจะเป็นแบบ นี้เลยกางเกง JJ ตัวโปรด แล้วก็เสื้อที่สามารถจะแบบโชว์กล้ามได้ <laughs> โชว์อีกแล้ว โอ้ ไม่ค่อยจะมีก็โชว์อยู่นั่นแหละ และนี่คืออย่างแรกที่ทำ ถามว่าอายไหมที่มาทำแบบนี้ให้ดู ก็อายนะ แต่ก็ แล้วไงอ่ะอยากบอกไงว่าหนึ่งวันทำอะไร ถ้าเกิดถ่ายตอนอาบน้ำด้วยมันคงจะ18บวกเกินไป เจอกันนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปออกกำลังกายนะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรกินก่อน ไม่งั้นไม่มีแรงยกเวทแน่นอน ถ้าเกิดตื่นทันเวลาที่แม่ครัวยังอยู่นะ เราสามารถจะสั่งที่ร้านกินเลย แต่ถ้าเกิดแม่ครัวไม่อยู่เนี่ย เราจะออกไปกินร้านข้าวมันไก่ แต่ว่าจะสั่งแต่อกไก่ไม่เอาหนัง แล้วก็เอาข้าวกล้องไปเอง โอ้โห ดูแบบรักสุขภาพมาก แต่เดี๋ยววันนี้แม่ครัวอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอแม่ครัวดีกว่า สวัสดีกล้องหน่อย
ไม่เอา
<laughs> ไม่กล้าออกกล้อง เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูว่าแม่ครัวทำไข่คนให้ยังไงในแต่ละวัน <laughs>
แล้วไข่คน
นี่กำลังเตรียมอาหารอยู่ โอ้โห เยอะไปหมด <laughs> ไม่ได้กลับวงกลับบ้าน นี่แล้วก็เพิ่มไข่ขาวไปราวๆ4ฟอง แม่ครัวบอกว่าทำไมแบบไม่บอกจะได้แต่งหน้าก่อน <laughs> ไม่ใช่ ระหว่างที่แม่ครัวทำกับข้าวให้เราจะไปซื้อกาแฟรอเว้ย ซึ่งกาแฟของเราเนี่ยจะเป็นอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล โอ้โห กินของขมไง กินจนติดแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านประจำแล้วนะครับ เราจะกินอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าในร้านเป็นยังไงบ้าง
I said, excuse me, listen, I've been on a mission and I got a problem solving. Man, I'm always busy, got me groaning grizzly, cause I got a little drama. I need somebody to witness my body attire, fire, listen to my complex. Hey, baby, you know that I got next.
เก่งเลย 45 ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ถ่ายอยู่เหรอ
ก็ถ่ายด้วย
ให้พี่ดูด้วยนะคะ
<laughs> สวยแล้วนี่ <laughs> การทำ vlog คนเดียวนี่มันลำบากมาก ผมชื่นใจมากเลย <laughs> ตอนนี้ข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะรอเวลาไปฟิตเนส ก็สักบ่าย 3แล้วกัน ตอนนี้ก็บ่าย 2:30ละ อีกครึ่งชั่วโมง ระหว่างที่เรารอไปฟิตเนสนะ เราก็จะมาเปิดคอมแล้วก็ตัดงานเก่าที่ค้างไว้ การตัดต่อก็ ค่อนข้างจะเหนื่อย นี่คือยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต้องทำต่ออีกเยอะ <laughs> เดี๋ยวขอตัวตัดต่อก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ที่ฟิตเนส นี่เพื่อนมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ไม่เจอกันนานเลยมาสเตอร์เกมเมอร์เป็นไงบ้าง
เฮ้ยไม่ใช่
คนละเจใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อันนี้เพื่อนชื่อเจ
ครับสวัสดีครับ
จะพาเล่นอะไร
วันนี้เล่นหน้าแขนกับหลังแขนครับวันเนี้ย
เล่นหน้าแขนกับหลังแขน นี่คือเทรนเนอร์ของเรา
เอ๊ะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ เพื่อนกันแต่ว่าก็เล่นมานานกว่าก็เลยจะให้มันแนะนำไป เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า go สวัสดีครับ
มาตามสัญญา
จะบอกว่าสมาชิกที่นี่ถูกมากใช่ไหม
บ๊ายบายครับ
อยู่เพชรบูรณ์มาเล่นได้ นี่เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวมือด้าน <laughs> ดีแล้วมีตากล้องถ่ายให้แล้ว ไม่ต้องถือเองสบาย ครบแล้ว เย้ เป็นไงบ้างเหนื่อยปะ
ไหนครับ
เหนื่อยมาก เรียบร้อยแล้วสำหรับภารกิจฟิตเนสในวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่การเดินในสวน ถึงแล้วนะครับที่ประจำของเราคือสวนเพชรบูรณ์นั่นเองไปเดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศของสวนดีกว่านะสวนมันจะรอบไม่ใหญ่มากมันจะเป็นรอบเล็กๆก็ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในเมืองเขาก็จะมาวิ่งกันที่เนี่ยเพราะว่ามันแบบอยู่ใจกลางเมืองเลยถึงมันจะเป็น รอบเล็กๆแต่บรรยากาศมันก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับการ burn แคลอรี่ของผมก็จะเป็นการเดินเล่นๆชิวๆอย่างเงี้ยเดินไปเรื่อยๆเดินประมาณ 30-50 นาทีนะแล้วก็ลดได้จริงๆนะ คือแค่การเดินเร็วเนี่ยแค่ 30-50 นาทีต่อวันคือมันลดได้จริงๆไปเดี๋ยวเราขอตัวไปเดินก่อนนะครับ ก็เดินเรียบร้อยแล้วนะก็เห็นบรรยากาศแล้วว่าเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยมันสวยหรือเปล่า <laughs> ก็ทำเท่าที่จะเก็บภาพได้ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปอาบน้ำ ลืมบอกไปกินนี่ก่อนนี่ พอดีว่าแบบเราออกกำลังกายมาหนักๆเราจะต้องกินเวย์ไง กินเลยครับ ได้แล้วกิจกรรมวันนี้ก็ผ่านไป จะหมดวันแล้วหลังจากที่กินเวย์เสร็จก็ตัดต่อคลิปอะไรนิดหน่อยอาบน้ำเสร็จก็ถึงเวลาที่เราใกล้จะนอนแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนอนเนี่ยขอแบบดูแลผิวหน้ากันสักนิดหนึ่งดังนั้นวันนี้เราจะมามาร์กหน้าเว้ยเราจะใช้นี่เลย Clear Nose คือมัน200กว่าบาทแล้ว คิดว่ามันลอกออกเยอะดีแล้วแบบมันทาได้แบบทั้งหน้าเลยมาเดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันก่อนนอนดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าช่วงนี้สิวอุดตันสิวเซียนอะไรเงี้ยเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวไปทาหน้ากระจกดีกว่า ต้องมาทาหน้ากระจกงี้ถึงจะได้รู้ว่า ตรงไหนคือคิ้วตรงไหนคือปากคือถ้ากะเอาแล้วแบบ คิ้วอาจจะลอกมาได้ <laughs> วันนี้ลอกทั้งหน้าบอกเลยอยากลอกหนวดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หนวดแบบน่ารำคาญมากคือแบบขึ้นเร็วชิบหายแล้วแบบหนวดแม่งมีความเป็นแบบ เป็นอาแปะ หนวดที่แบบเว้นตรงกลางเวลาเราทาเนี่ยเราก็ต้องเว้นตรงรอบดวงตาแล้วก็ เว้นช่วงทุกช่วงที่มันมีขนนะ ถ้ามันมีขนเดี๋ยวมันจะดึงขนเราไป <laughs> มันอาจจะเจ็บปวดได้ไง ก็ต้องทาเลี่ยงๆหน่อยละกันไหลพงไหลผมอะไรอย่างงี้ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้ว สภาพนี้แบบเป็นง้อป่า ทีนี้ขอรอให้มันแห้งประมาณ 20-25 นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิวจะออกมาแค่ไหน แห้งมาก แห้งจนขยับปากแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลอกดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่า ช่วงนี้สิวเยอะหรือเปล่า เราจะเริ่มลอกจากด้านข้างเข้าหาจุดศูนย์กลาง คือจะเป็นคนชอบมากเลยเวลาลอกเนี่ยฮะ มัน ความฟินในการดึงออกมาเนี่ย มันสุดยอดมากเลย มันยิบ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 เนี่ย มันมากเลย ยิบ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  เรียบร้อย เกลี้ยงเกา ลาก่อน สิวอุดตัน โอ้โห อยากจะซูมให้ดูใกล้ๆมาก นี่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  ดู ธรรมดาแต่ที่ไหนอะ ออกทั้งหน้าจะบอก โอ้โห อย่าดูเยอะเลยมันน่ากลัว <laughs> นี่แหละ วิธีการดีท็อกหน้าที่ดีที่สุด ลอกที สิวเซียน สิวอุดตัน หมดหน้า โห กิ้ง เดี๋ยวไปล้างหน้าแล้ววันนี้เดี๋ยวขอตัวนอนละ ก็หวังว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะสำหรับวันนี้ ดีใจมากเลยที่ได้ทำคลิป1วันตัวเองทำอะไรแล้ว เราจะได้แบบแบ่งปันประสบการณ์กันว่า ใน1วันเรามีชีวิตยังไงบ้าง แล้ว การทำคลิปของเรามันก็เหนื่อยอยู่พอสมควร ก็ดีใจนะที่ยังมีคนติดตามมาถึงขนาดนี้ แล้วคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของเรา ซึ่ง ถ้าเกิดคนดูเยอะนี่มันจะเป็นอะไรที่พีคมาก เพราะว่า ยังมีคนอยากรู้เรื่องของเรา แสดงว่าเราก็ยังสำคัญไง ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะ มันอาจจะเป็น feel ที่แบบ real ๆหน่อย ก็อยากจะเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ยังไงก็ก่อนที่จะออกกันไปฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ หวังว่าจะชอบไลฟ์สไตล์ของกันและกัน วันนี้ขอตัวไปนอนแล้ว บ๊ายบาย